โอเคนะครับท่านผู้ชมเราก็มาอยู่ใน จริงหรือไม่จริง อี พี สองแล้วนะครับ ก็มาอยู่ใน Blox Fruits นะ ซึ่งผมก็จะมาทำอย่างนี้นะครับท่านผู้ชม โอ้โห เขาดัน เอ้ย ไม่ใช่สิ ไม่ใช่เรียกดันสิ เขาตีเจ้ากันอยู่นะครับ ตรงไหน ผมยังไม่รู้เลย นี่นะครับ เราก็จะมากินผล dark กันนะครับ ผลทราย awake แล้วนะครับ awake เป็นทุก skill แล้วนะ เราก็จะมากินผลตรงนี้กันนะครับ ผล dark นะ ผล dark จะไม่ awake นะครับ อ่ะ เดี๋ยวให้ดู skill แรก dark rock skill เดิมนะครับ โอ้ย นี่นะครับ ผมทำเป็นเผ่าปลา วี สองแล้วนะ นี่ เลือดไม่ลดนะครับ ว่ายน้ำได้ชิวๆ ให้เรา เอ่อ ยังไงอะ โอ้ย เมื่อกี้อะไรวะน่ะ นี่นะครับ ให้เรามา โลกหนึ่งตรง quest ตรงนี้นะ เราจะเห็นก้อนหินให้เรากระโดดขึ้นมาเลย ถ้าอยากทำผลพระ awake ทำไม่ได้นะครับ แล้วจะเจอรูตรงเนี้ย อ่ะ ผมจะลองเข้าไปดูดิว่ามันจะยัง awake ได้หรือไม่ อ่ะ เนี่ย แล้วก็ให้ทำกำแพงแบบเนี้ย นี่นะครับ แล้วก็เดินชนกำแพง นี่ แล้วก็จะมาอยู่แบบนี้แล้วนะ แนะนำว่าให้เป็นเผาปลาหรือไม่ก็ผลน้ำแข็งนะครับ ใครใช้ผลน้ำแข็งอยู่แล้ว แล้วยังไม่ได้ awake ก็ ลองมาทำกันได้นะ มันจะ awake ไม่ได้แล้วตอนนี้ อ่ะ ผมทำให้ดูเลย นะครับ จากนั้นเราก็จะเข้าไปนะ วิธีออกก็ออกง่ายๆนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อ่านี่ท่านผู้ชม อ่านี่มาละ อ่ะผมจะเอาไว้ให้ดูนะครับ อันนี้ยังไม่ได้เอาไว้นะ Dark Rock เนี่ยยังไม่ได้เอาไว้ นี่เห็น เห็นไหมท่านผู้ชม มัน อ่ะ เดี๋ยวผมให้ดูอีกครั้งหนึ่ง อ่า นี่ เป็นไงล่ะครับท่านผู้ชม อึ้งไปเลยนะครับ แล้ววิธีออก ออกง่ายๆครับ เราเซฟจุดเกิดไว้ตรงไหนเราก็จะ ก็แค่วาร์ปไปแค่นั้นแหละครับท่านผู้ชม หรือไม่ก็พากลับ พา มันจะมีสัญลักษณ์บอกว่าพาฉันกลับไปนะ นั่นแหละท่านผู้ชม เป็นไง ความลับใหม่ และความลับอย่างที่สองก็คือ เผ่าเงือก วี สอง เนี่ย จะลงน้ำได้นะครับ แต่ว่ามันจะไม่มีครีบขึ้นมา เพิ่มเติมนะ อ่า ใช่ ซึ่ง มัน มันต้องว่ายเชื่องช้าใช่ไหม ใน Blox Fruits อะ ใครที่ใช้ผลไม้ปีศาจอะ เลือดมันจะไม่ลดใช่ไหมครับท่านผู้ชม แต่ วี หนึ่ง อะ ลดนะครับ เออ ท่านผู้ชม เลือดของ วี หนึ่ง ลด แล้วก็ วี สอง ไม่ลดนะครับ แต่ว่า มันต้องว่ายน้ำช้าขึ้นดิ แต่ดูดิ อ่ะ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ว่ายเร็วขึ้นอ่ะ แต่เครื่องผมแหลกนะ มันถึงถึงเหมือนว่ายช้า อ่ะ นั่นแหละ อ๋อ เป็นไง ตึงไหม และความลับอย่างที่สามก็คือ ผลยางสามารถกันลูกกระสุนได้นะครับ จริงนะครับ ผลยางสามารถกันลูกกระสุนได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือผลช็อปเนี่ยสามารถกันดาบได้ ซึ่งแม้จะเปิดฮาคิหรือไม่เปิดฮาคิก็ไม่สามารถตีเข้าได้นะครับ ใช่ และเผาแล้วคือแบบผมนี่พอรู้นี่ว้าวมากเลยนะ ก็ผมเพิ่งสังเกตดีๆนี่เอง ส่วน มันมีอยู่ อย่างที่ห้าก็คือมันมีอยู่ดาบหนึ่งที่ไม่ ไม่มีในเอ่อ Roblox แบบไม่ใช่สิ เออเขาเรียกอะไรนะอ๋อ เออวันพีซนะครับท่านผู้ชมนั่นก็คือ นั่นก็คือ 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 มิดไดเบตกับเรนโกคุนะครับ อ่า มิดไดเบตกับเรนโก เฮ้ย ท่านผู้ชมขอไปตี ขอไปตีเจ้านะครับ อ่า เจ้าเกิดอย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบ เดี๋ยวผมจะได้ทดสอบไปด้วยว่ามันว่ายช้าหรือว่ายเร็ว เจอแน่ไอ้เจ้า มันทำผมไว้เจ็บแสบนะครับ ตอนมาทะเลโลกสองใหม่ๆทำผมไว้เจ็บแสบมากเลยนะครับท่านผู้ชม ไปท่านผู้ชม อ่า พอถึงเขตเจ้าทะเลจะเป็นอย่างนี้เลยท่านผู้ชม มาผมช่วยนะครับ ผมช่วย เฮ้ยเลือดมันเหลืออีกไม่มากนี่หว่า ต้องรีบแล้วท่านผู้ชม ไปลาดเขาหน่อย ขอลาดเขาสักหน่อย ว่าจะไม่ลาดอะ โอ้โห ไม่ทันแล้วนะ ไม่ทันนะครับท่านผู้ชม ไม่ทันนะ เอ้ยช่วยผมไปด้วย โอ้โห ไปนิดเดียวไม่ได้เลยท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวนี้ โอเค เจ้าทะเลก็ อืม ปกติมันจะโหดร้ายใช่ไหม คือแบบมันจะไม่ เออ จริงสิ ลืมพูดไปเลยว่า อะไรวะ ลืมไปแล้วท่านผู้ชม เออ ไอตรงแบบ ไอตรงที่อะไรวะ ร้อน ร้อนเย็นน่ะ เกาะร้อนเย็นน่ะ รู้ไหมว่ามันมีความลับอยู่หลังหนึ่งเลยท่านผู้ชม มอน พอเราลงไปในลาวาใช่ไหม เลือดเราจะลดแล้วเราก็ตาย พอมอนลงไป มอนแม่งไม่ตาย สุดยอด อือหือ สมุกเกอร์มันก็ยังไม่ตายเลยนะ เออ สุดยอดจริงๆว่ะท่านผู้ชม สุดยอดจริงๆ เออ แล้วก็ อืม ผลไม้หายไปไหนหมดเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยว ผลไม้กูหายไปไหนหมดเนี่ย ฮัลโหล ผลเลิฟอ่ะ ผลเลิฟหายท่านผู้ชม ผลเลิฟหาย ผลน้ำแข็งหาย สโมกหาย เออ หายได้ไงวะ สงสัยไอ้พีทมันจะ เอ่อ อันนี้นะ มันจะเข้ามาแล้วมันก็กิน ก็คือมือดีนั่นแหละ แล้วผมก็จะมารีวิว skill ของอันนี้ด้วย เผื่อใครที่ยังเล่นอันนี้ มันก็เล่นได้นะครับ แต่ว่าน่าจะเหมาะกับการ พี วี พี มากกว่า skill แรกเป็น skill Dark Rock นะฮะ เป็นการชาร์จพลัง แล้วก็ปล่อยไป คือจะปล่อยลูกอุกกาบาตไปนั่นแหละ skill ที่สองก็คือ Blue Jump ดูด ดูดสิ่งของ ถ้าเรา ถ้าเรากดค้างมันไว้แล้วมันระเบิดเองมันจะแรงมากๆเลย skill นี้ก็คือ ที่ดูด monster ถ้า monster อยู่ในวงรัศมีเรา มันจะทำ damage แล้วก็ทำศัตรูขึ้นไปด้วย ไปชมบรรยากาศของสวรรค์นะครับ ส่วน skill สุดท้าย คือโอแบตเหลือยี่สิบนะครับ skill บอลนะครับ นี่นะครับ มันก็จะ damage แรง ถ้าทำตื่นมันจะดีกว่านี้นะ นี่เป็นไง บอกแล้ว โอเคนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวขอไปชาร์จแบตก่อนแป๊บนึง โอเค ก็แค่นี้แหละนะ แล้วก็มีความลับอีกอย่างหนึ่งก็คือ สวานโลกหนึ่งกับสวานโลกสองไม่ต่างกันครับ ต่างกันแค่ใส่แว่นกับไม่ใส่แว่น นี่ความลับโคตรเจ๋ง แล้วรู้ไหมว่า เอ่อ ผ้าคลุมของสวานกับของเจเรมี่อ่ะ มันเหมือนกันนะครับ แค่ย้อมสีเฉยๆ แล้วก็เปลี่ยนค่าสถานะ โอเคนะครับท่านผู้ชม บ๊ายบายครับสำหรับคลิปนี้ บาย